ราศีมีนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สดใส ดวงชะตาของคุณกำลังส่งสัญญาณบวกในหลายๆด้าน เตรียมรับมือกับช่วงเวลาแห่งโชคลาภ ความสำเร็จ และความสุขที่จะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่ดี งานของคุณจะราบรื่น มีผลงานที่โดดเด่น ผู้ใหญ่ในที่ทำงานให้การสนับสนุน ความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ธุรกิจของคุณจะไปได้สวย ลูกค้าเพิ่ม ยอดขายพุ่ง เหมาะกับการลงทุนขยายกิจการ สำหรับผู้ที่กำลังหางาน ช่วงนี้มีโอกาสสูงที่จะได้งานดีตรงใจ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ อาจจะมาจากโชคลาภ รางวัล หรือผลตอบแทนจากงาน คุณมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีปัญหาเรื่องเงินขาดมือ ช่วงนี้เหมาะแก่การเก็บออม ลงทุน วางแผนการเงินระยะยาว คนโสดมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่ ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดี คนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ราบรื่น มีความเข้าใจ ดูแลเอาใจใส่กันดี คุณได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข มีกิจกรรมร่วมกัน คุณมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ควรใส่ใจเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณ จงใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่า มุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม คำทำนายนี้เป็นเพียงแนวทางคร่าวๆ ดวงชะตาของแต่ละบุคคลอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย สิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ตั้งใจทำในสิ่งที่ดี และมีความสุขกับปัจจุบัน